เอยโยสวัสดีครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Summoners War กับ BLUECHANEL นะครับ วันนี้อยู่กับ Monster Review นะครับผมก็เป็นนะฮะ นี่นี่นะครับตัวนี้เลยนะนะ ฮาปูลมนะครับเอาไว้ขั้นสองเนาะก็เป็นตัวที่มองว่าที่ skill น่าสนใจมากนะครับเพราะว่า ทำอะไรได้เดี๋ยวไปดูกันเนาะนะครับเป็นสายสนับสนุนนะแต่ว่าเลือดเนี่ยน้อยไปนิดนึงนะ เลือด เก้าพันแปดร้อย เองนะครับแล้วก็ speed ค่อนข้างไวหนึ่งร้อยแปดเนาะส่วน Attack เนี่ยมีอยู่นะเจ็ดร้อยสามเนาะไม่แย่นะครับ ถ้าเทียบกับตัวธาตุมืดนะทุกคนนะธาตุมืด stat สวยนะเออเนี่ยเลือดหมื่นนะครับ มี Attack ด้วยแล้วแต่เป็นสายโจมตีแต่ตัวสนับสนุนนะแต่รู้สึกเลือดมันน้อยไปนิดนึงนะอ่ะไปดู skill เนาะ skill หนึ่งนะครับเป็นการโจมตีสองครั้งโดยแต่ละครั้งเนี่ยมีโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะลดพลังป้องกันสอง turn นะครับขออภัยลดพลังโจมตีนะครับก็คือหักดาบสอง turn นะอัพเต็ม damage แรงขึ้นท่าสองนะครับอันนี้น่าสนใจมาก สร้างความเสียหายต่อเนื่องใส่ศัตรูทุกตัวและมีโอกาส stun อีกห้าสิบนะครับที่จะทำให้มึนงง นะฮะ ก็คือว่าแจกพิษทุกตัวแล้วก็มีโอกาสอีกห้าสิบที่ทำให้มึนงงอัพเต็มก็มีโอกาสเป็นเจ็ดสิบนะครับที่จะมึนงงเนาะแล้วก็ skill ultimate นะครับ skill หมู่เหมือนเดิมโจมตีศัตรูทุกตัวเพื่อลดเกจ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และสร้างความเสียหายต่อเนื่องสาม turn นะครับอ่ะ เดี๋ยวไปดูกันว่า skill มันเด็ดขนาดไหนนะเพื่อนนะส่วน rune นะครับแนะนำเป็น Extra Turn กับอะไรก็ได้เนาะนะครับอาจจะเป็นนะฮะถ้าลงดันก็ดูเดือดเนี่ยนะครับกับ หรือ Extra Turn กับสมาธิก็ได้นะครับ ก็เป็น speed เอช พี พี แม่นยำแม่นแปดสิบห้าก็พอนะครับแล้วก็ artifact ก็ใส่เป็นพวกตีแรงตาม speed ตีแรงตามเลือดนะนะครับอ่ะประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวไปลองกันใช้งานกันครับผม ลองในไหนดีอ่ะป่าการเลนแล้วกันนะเดี๋ยวเรียกแบบเฮลเลยแล้วกันเนาะ ซึ่งนะครับเราจะใช้เป็น นี่ตัวนี้นะฮะไม่มี skill ใดๆทั้งสิ้นนะไม่มี leader นะครับ ปราบมาถึงก็ให้เนาะ โอ้นะอันนี้คือ skill นะครับแต่ว่ามันแปะแค่นี้เองนะทุกคนนะ แล้วก็แปะโอ้โหสอง dot เองนะครับไม่ stun ด้วย นี่คือแม่นผมเยอะมากเลยนะ มีหักดาบนะครับ อือหือ ไป skill สามครับผม skill สองนะแต่ extra turn นะครับโอ้โห stun ละ อันนี้คือเห็น skill มันน่าสนใจดีนะทุกคนนะผมเลยทำมาเล่นนะ อือหือแต่ต้องบอกว่า เป็นตัวแจกพิษจริงๆนะ <laughs> นะฮะ ซึ่งถ้าเกิดเราดูจากการใช้งานเนี่ยนะแจกพิษแบบเนี้ยเราไปเล่นตัวแม่มดมืดน่าจะคุ้มกว่านะครับ อ่ะ แต่ข้อดีคือมันมี stun ไงนะ อันนี้คือข้อดีตรงที่แบบว่า skill สองมี stun ได้เนาะ เป็นการตีหมู่นะครับ เพื่อนๆดูแล้วชอบไหม มันก็ป่วนอยู่นะเออมันก็ป่วนอยู่นะทำเป็นเล่นไปนะ นี่แจกพิษนะครับโอ้โห เป็นไง ตัวแจกพิษในเกมค่อนข้างเยอะนะอืม แต่ว่าชอบตรงที่ skill สองมัน stun ได้นี่แหละนะครับก็คือจำเลยอ่ะ นะครับการใช้งานเนี่ยนะถามว่า stat แบบนี้นะครับโอ้โหแน่นอนไป พี วี พี ไม่ไหวแน่นอนนะตายนะถ้าไป พี วี พี เนี่ย ฉะนั้นเนี่ยนะครับน่าจะไต่หอได้อยู่นะครับเดี๋ยวผมลองที่เก้าสิบเอ็ดให้ดูนะ เดี๋ยวผมจะลองนะครับใช้ กิมริปเปอร์ไฟเนาะนะครับตัวหนึ่งละ แล้วก็ นี่ตัวนี้เลยนะครับอีกสักตัวหนึ่งเป็น พาราดินแสงนะ นะครับพาราดินแสง นี่นะครับ แล้วก็ตัวแจกพิษเนาะเดี๋ยวผมเอาเป็นใครเดีย ตัวแจกพิษที่เราคุ้นเคยมากที่สุดก็น่าจะเป็นแม่มดมืดเนาะแม่มดมืดน่าแจกพิษดีมากนะทุกคนนะ นี่นะฮะแม่มดมืด อีกสักตัวหนึ่งแจกพิษได้สองตัวแล้วนะ เอ่ออีกตัวหนึ่งก็น่าจะต้องเป็นแดดลมป่ะ เพราะแดดลมก็แจกพิษดีเหมือนกันนะครับ หรือใครจะเอากิมมืดก็ได้นะกิมมืดเอาเวกสองอะนะครับ กิมมืดมันมีดันป่ะเหมือนมันจะมีดันแล้วเนาะเอาผมว่ากิมมืดไปแล้วกันนะไปนะครับเดี๋ยวไปลองดูว่าเป็นยังไงบ้างทีมนี้ เอาไปเล่นนะครับทีม ซี ซี แจกพิษในการไต่หอ มาถึงก็ stun ไปก่อนนะนี่ครับ stun ติดไปหนึ่งตัวเนาะแล้วก็ provoke นะครับ นี่เห็นไหมแต่ถ้าเป็นแม่มดมืดนะทุกคนโอ้โหแจกพิษนะครับ แจกพิษดีกว่านะครับ ไอตัวธาตุลมมันได้ตรงที่ skill สองมัน stun ได้แต่มันเป็นการ stun แบบสุ่มนะ ผมคิดว่ามันจะดีกว่านี้นะตอนที่ ตอนที่ awake เนาะตอนที่ awake สองนะก็เลยรีบทำมาเล่นนะครับ สรุปนะนะฮะความ น่าเล่นเนาะ น่าจะพอเล่นทีมไต่หอได้อยู่นะที่อื่นน่าจะเล่นลำบากนะเพื่อนๆนะ ไต่หอแต่ว่าถ้าไต่หอนับกันจริงๆเนี่ยผมว่าแม่มดดีกว่านะแม่มดมืดกิมมืดเนี่ยนะครับดูดีกว่า <laughs> ไปทำไอ้สองตัวเนี้ยดีกว่านะ แล้วถ้าเกิดว่าอยากได้แจกพิษจริงๆเนี่ยนะครับก็คอยเป็นตัวเลือกหลังๆนะเพราะว่า skill สองมัน stun ไม่ชัวร์นะครับ มันเป็นการสุ่ม stun น่ะดูอ่ะดูนะดู skill สองนะ นี่โอ้อันนี้โอ้โห บนทีเดียวทุกคน stun หมดเลยนะฮะแล้วก็แจกพิษเนาะ นี่ดูแม่มดปึ๊บนะฮะเป็นไง แจกดีมากนะแม่มดนะครับ นี่กิมนะครับกิมเนี่ยแจกดีเลยแล้วก็ stun ด้วยเนาะ ปึ๊ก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 นะครับอันนี้ผมใช้ท่านี้เพราะว่าผมอยากให้ cooldown skill สองมันวนมาไวๆนะ นี่นะ แล้วก็กิมเนี่ยคือถ้าใครเลือดน้อยเนี่ยนะเราฆ่าได้เนี่ยเราฆ่าไปเลยนะตีไปเลยนะครับ มันก็จะได้เดินต่อถ้าเกิดฆ่าได้นะครับผมเนี่ยอย่างเงี้ยนะ ผมไม่ตายเลย <laughs> เนื่องจากมอนหอเฮียวมันค่อนข้างถึกนะ ไม่ใช่หอเฮียวหอฮานเนาะนะครับ ปึ๊บ เป็นไงบ้าง อืม ไม่จีเท่าไหร่นะมันนะ ไปเดี๋ยวไปดู skill สองกันอีกรอบแล้วกันนะไป stun ไปโอ้ stun ได้ตัวหนึ่งนะครับ เอาแน่เอานอน skill สองไม่ได้เพื่อนๆต้องแต่ต้องลอง up ให้เต็มนะถ้า up เต็มโอกาสมันอาจจะเยอะกว่านี้อีกนะครับ แต่ถ้าถามว่าโอ้ต้องเอาเดมอน up ไหมนะผมว่าไป up ตัวอื่นเล่นดีกว่านะครับ ด้วยตัวมันเองอาจจะไม่เก่งเท่าไหร่ นี่ skill สามนะครับ ลดเกจนะลดเกจโจมตีนี่นะครับ ลดก็ลดไม่เยอะนะทุกคนนะ นี่นะ กิมมืดกิมมืดกับแม่มดเก่งกว่า อ่ะ stun สักหน่อยโชว์หน่อยนะฮะไม่ไม่ติดด้วย เรียบร้อยนะอันนี้คือมาไต่หอให้ดูนะนะครับ ส่วนการเล่นอื่นๆเนี่ย โอ้โห บอกเลยว่าอาจจะยากอยู่นะเพราะว่า เท่าที่เราวางแผนเอาไว้นะทุกคนนะก็คืออยากลอง skill แจกพิษนะครับ เนี่ยอันนี้ลดเกจนะห้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ และดูดีนะอ่ะ skill แล้วก็อันนี้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ stun เนาะก็ บางทีก็ stun นะบางทีก็ไม่ stun แล้วแต่อารมณ์น้องนะเออน่าจะต้อง up skill ให้เต็มนะครับ ถ้าถามว่าตัวนี้ผมให้ลำดับที่เท่าไหร่เนี่ยก็คือเป็นตัวที่ไม่ต้องรีบทำเลยนะธาตุลมนะครับ ไปทำธาตุมืดเล่นดูดีกว่าเออนะแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยผมมารีวิวธาตุไฟให้นะครับว่าเก่งไหม แล้วก็ ธาตุแสงเนี่ยผมกำลังทำนะทุกคนนะเนี่ยกำลังทำอยู่เลยนะ ส่วนธาตุน้ำก็เดี๋ยวเราใช้ผลน้ำแทนแล้วกันนะครับอ่ะตัวนี้ก็เรียกว่า มีก็ได้ไม่มีก็ได้นะส่วนตัวถือว่าไม่ค่อย work เท่าไหร่นะเออ พอพอทำมาเล่นจริงๆแล้วอ่ะมือคือบางที skill มันพอแบบ ดูเหมือนว่าเล่นได้นะแต่พอมาเล่นจริงๆมันดูเล่นไม่ไหวจริงๆนะอ่ะ อย่างธาตุมืดใช่ไหมเนี่ยกิมมืดนะครับแม่มดมืดเนี่ยคุณเปิดหาดันเนี่ยทำสองตัวนี้ดีกว่านะถ้าเทียบกับ ที่คุณจะต้องมานั่งทำนะครับหาปู้มืดเนาะ ซึ่งตัวมันเป็นน่าจะสองดาวนะตัวนี้นะ ไม่สองก็สามเนี่ยแต่น่าจะสองดาวนะครับอ่ะ คลิปนี้รีวิวสั้นๆประมาณนี้แล้วกันนะก็หวังว่าน่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆที่คิดว่ากำลังจะทำนะครับ โอเคลากันไปก่อนนะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม